นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิลาทะโยวิลโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิลาทะโยวิลโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิลาทะโยวิลโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิลาทะโยวิลโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิไลทิโย พุทธัสสะมณีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ